กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ Queen's Blade Limit Break นะฮะก็จะเป็นเกมที่มาใหม่เนาะเป็นภาษา อังกฤษนะผมเนาะก็สามารถเล่นได้นะฮะมาถึงผมก็ setting ไว้ก่อนแล้วนะฮะ มาถึงก็ไม่แนะนำอะไรเลยนะ มันให้เรา summon ก่อนเลยนะอันดับแรก ฟรีนะผม เปิด ได้ตัว3ดาวมาเนาะก็ปิดไปนะฮะแล้วก็อันนี้มีเครื่องหมายตกใจนะฮะไม่รู้ฟรีได้หรือเปล่านะฮะ ได้ตัวมาจริงๆครับผมแจกนะฮะ4ดาว1ตัวเลยนะภาพสวยอยู่นะ ใครไม่มีเกมเล่นก็มาเล่นได้นะผมเปิดอีกที่นึงไม่ได้แล้วนะฮะ เสร็จปุ๊บก็ออกไปนะฮะมันจะมีจดหมายตรงนี้นะครับผม แล้วก็ มีอะไรแจกไหม แจกเพชร100นะฮะ อันนี้ ไม่แจก ไม่แจกอันนี้แจกครับผม เพชร300นะผมเนาะก็เป็น400นะฮะก็ ไปจัดตัวละคร warrior เลยครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้ามีตัวละครในนี้ นะครับผม อันนี้คืออะไร basic ไม่มีอะไรครับผม <laughs> นึกว่ามีตัวละครแล้วจะรับของได้นะฮะ ก็มาที่ตัวละครตรงนี้แล้วก็มี4ดาวอยู่2ตัวเนาะ อัพได้ไหม ยังไม่ให้อัพอะไรเลยครับผม เฮ้ยไม่ให้อัพ ก็ไปลุย advance ก่อนเลยนะฮะปุ๊บนะฮะ adventure ไม่ใช่ advance <laughs> ไม่มันให้มา basic ทำไมวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะ basic ผมก็กดเข้ามาดูแล้ว ก็ไม่มีอะไร ไปลุยเลยดีกว่าสตาร์ทนะฮะ ก็เลือกตัวละครนะที่เป็นสีดาวลงไป เพิ่มนะฮะ นี่ลงได้5ตัวครับผม ก็จะเป็นเกมแนวตั้งนะครับผมเนาะที่ภาพสวยอยู่นะ เนี่ยภาพน่ารักอยู่ อันนี้ก็เป็นคูณ1นะไม่ได้คูณ2เดี๋ยวคูณ2แล้วน่าจะกดได้ตอนเลเวล20เลยนะ ชนะมาแล้วได้เศษด้วยนะอันนี้ collect นะได้ของนะฮะ ได้ชุดมา อันนี้ล่ะ รับได้เลยครับ ซื้ออีก50เพชรได้นะ จะได้ของด้วยนะฮะ แล้วก็ mission ทำ quest รับของไปนะผม daily รับตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็อยากใส่อาวุธ ก็มาที่คำ ตรงนี้เนาะ เอาใส่ตัว4ดาวแล้วกันแน่นี่ นี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็น quest อะไรสักอย่างนะ เนี่ยผมจะอัพมันก็ กดตรงนี้นะครับผมอัพเนี่ยฮะตรงหมายเลข5เนี่ย น้ำยาหมดแล้วนะฮะ ได้แค่นี้นะครับผม เกียร์นะฮะ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ใส่ให้ตัวนี้ ง่ายๆเลยครับผม ที่เหลือค่อยว่ากัน เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งบ้างเนาะก็มี4ดาวแค่2ตัวนะผมเนาะ แล้วก็มี3ดาวหมดเลยนะฮะ โห พอใส่อาวุธครับดอกเดียวหายเลย ก็เป็นเกม idle ครับแนวตั้งภาพสวยตัวละครน่ารักครับช่วงนี้ไม่มีอะไรเล่นก็มาเล่นเกมง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ เล่นเพลินๆเอา สนุกๆนะไม่ได้ เอาเป็นเอาตายนะผมเนาะ ภาพก็ประมาณนี้เลยครับท่าน แล้วก็สตาร์ตต่อครับผม นี่ ต้องเลเวล20นะฮะ ศัตรูยังอ่อนด้อยอยู่นะเรา สามารถฆ่าศัตรูด้วย skill ธรรมดาได้หมดเลยนะ นี่ผ่านเรื่อยๆนะเจอบอสแล้วนะด่านนี้ มันบอกว่า unlock level 20นะฮะ ก็ง่ายๆเลยผมไปต่อ ตอนนี้ตัวแท้งเรามีตัวเดียวนะฮะ ก็มีธาตุเนาะ แดงเขียวฟ้านะฮะ ช้านะ <laughs> คูณสองยังไม่มาช้าๆหน่อยนะฮะ มันก็ให้เราไปไหนต่อเนาะ เหมือนเปิดกระชาแพ็คพิเศษ10ใบนะฮะจบด่านหนึ่งเปิดกระชาฟรี10ใบ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ครับผม แจกตัวทองมาแล้ว1ตัวนะนี่โจรสลัดหญิงนะผม skill มี3 skill นะฮะ โอเค อ้าวได้แค่นี้เหรอ ได้4ดาวอีกตัวหนึ่งเหมือนนักฆ่านะตัวนี้ นี่ฮะตัวทอง5ดาวนะ น่าจะเป็นตัวแท้งดูทรงนะผม5ดาวของแท้นะจะมี4 skill tank สัญลักษณ์ดูตรงนี้ครับผม เป็นรูปโล่เนาะ ถ้าไอ้พวกนี้ก็เป็น ไม่มีว่ะ ทำไมแท้งมีอันนี้เป็นดาบไขว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นดาบขั้วไม่ใช่ ตะกี้ยังมีรูปโล่อยู่เลยเนาะ นี่ฮะดูตรงนี้โล่ อันนี้สายเวทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลูกตา อันนี้สายดาบนะฮะเนี่ย มันจะบอก damage กดดูได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็ เปิดได้อีก10ใบเหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่ากดได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจเหรอ เฮ้ยได้ทอง2ตัว อย่าบอกนะกดได้จนกว่าจะพอใจ นี่ไง โอ้สวยงาม อันนี้เหมือน5ดาวปลอมหรือเปล่ามี3 skill เอง ฮะ กดได้เรื่อยๆใช่ป่ะ จนกว่าจะพอใจ จริงด้วยครับผม กดได้จนกว่าจะพอใจนะฮะ เฮ้ยตัวนี้สวยดีว่ะเหมือนตัวฮิวด้วยนะฮะ นี่ถ้า5ดาวแท้จะมีหลาย skill อย่างนี้เนาะ ผมเอาทีมนี้แล้วกันนะฮะ ก็กดโค้ดออกไป ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยแต่มันปลดได้เรื่อยๆวะแปลก ไม่รู้คืออะไรนะลองกดดูแล้วกัน ผมก็งงๆอยู่ เนี่ย ได้อีก5ดาวอีกตัวนึงโอ้โห ไม่รู้คืออะไรนะเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะมันแจกเนาะ แล้วมาอัพดูว่าเรามีตัวเคียวจริงไหมนี่มีจริงเอ้ย ไม่มีว่ะตัวเคียวมันเหมือนเป็นแพ็คอะไรสักอย่างนะแพ็คเติมตังค์หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ นี่เรามีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวลองอัพตัวนี้ก่อน เหมือนมันเป็นแพ็คเติมตังค์นะฮะผมว่า หมุนเรื่อยๆแล้วก็เนาะเลือกแพ็คเติมตังค์ผมว่าประมาณนั้น นี่รับเพชรไป100นะฮะ ในกระเป๋ามีอะไรแจกไหมมีแค่นี้นะฮะ ไป adventure ดีกว่า แล้วก็เอาตัวเก่งๆเข้ามาบ้างนะอันนี้3ดาวออกไป นี่ได้เคียวปลอมนะผม ออกไป เอาตัวนี้เข้าไป เอาตัว4ดาวเข้าไปแทน เอาพวก3ดาวออกให้หมด ไปลุยประมาณนี้ นี่5ดาวแท้นะผม5ดาวแท้จะตีแรงมากดาบซามูไรด้วยนะ อันนี้มีสตันนะผม skill ไม่ธรรมดาธรรมดา ก็ใครไม่มีเกมเล่นก็จัดไปนะฮะง่ายๆ เกมเล่นในเว็บด้วยง่ายๆนะไม่มีอะไรยากนะฮะ ถ้าชอบก็โหลดมาถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป ประมาณนั้น เดี๋ยวรออีกสักตาดิ ก็เปิดหาตัวละครก็ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะ ผมเปิดได้ซามูไรดาบเนาะ5 ดาว อ่ะเจอบอสแล้วครับ เนี่ยฟันเบิ้ลที 1,200เลยนะ ก็อดทนเล่นจนเลเวล20เลเวล20แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับเกมแนวนี้ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะช่วงนี้ยังไม่มีเกมอะไรเนาะ เดี๋ยวมีเกมใหม่ๆก็จะมาบอกเรื่อยๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ